การนิเทศกำกับติดตาม การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านตลาดโพธิ์ ศรีตลาดโพธิ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนบ้านตลาดโพธิ์ ศรีตลาดโพธิ์ กลุ่มโรงเรียนลำปลายมาศสอง ตำบลตลาดโพธิ์ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวอมรรัตน์เชิญรำ ระดับชั้นที่เปิดสอน ปฐมวัยถึงประถมศึกษาปีที่หก วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน เรียนรู้อย่างมีความสุข เต็มศักยภาพ มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานของความเป็นไทย ใส่ใจเทคโนโลยี และมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ขนาดโรงเรียน โรงเรียนขนาดเล็ก จำนวนนักเรียน เก้าสิบ คน จำนวนบุคลากร ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครู แปด คน บุคลากรทางการศึกษาอื่น สอง คน รวม สิบเอ็ด คน ข้อมูลประเด็นนิเทศ เตรียมความพร้อมวันเปิดภาคเรียน หนึ่ง ด้านกายภาพโรงเรียนน่าอยู่ ครูสอนดี นักเรียนมีความสุข มีการจัดเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ห้องเรียนมีความสะอาด โต๊ะ เก้าอี้มีจำนวนเพียงพอ มีห้องปฏิบัติการที่พร้อมต่อการจัดการเรียนรู้ มีมาตรการป้องกันภัยจากอุบัติเหตุ ภัยธรรมชาติ ภัยจากบุคคลภายนอก และภัยจากโรคระบาด มีแผนเผชิญเหตุสำหรับสถานศึกษาฉุกเฉินต่างๆ ครูมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน โดยการจัดห้องเรียนให้เหมาะสม สอง ด้านการจัดการเรียนการสอนทางไกล ดี แอล ที วี ห้องเรียนมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกล ดี แอล ที วี มีทีวี และอุปกรณ์ต่อพ่วงครบทุกชั้นเรียน สาม หลักสูตรสถานศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่ปรับปรุงเป็นปัจจุบัน และเหมาะสมกับบริบทของชุมชน มีการทบทวนและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีแผนการจัดประสบการณ์ และมีการออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สี่ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและพิซซ่า มีการนำผลการทดสอบระดับชาติ โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที และระดับสถานศึกษา มาวิเคราะห์หาสาระการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด มีการจัดทำแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และมีการเตรียมความพร้อมรองรับการประเมินพิซซ่า ห้า การส่งเสริมพหุปัญญาในโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนา สนับสนุนและส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนเป็นรายบุคคลอย่างชัดเจน มีการสนับสนุนครูผู้สอนหรือผู้ปกครอง สังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนในระหว่างที่อยู่ในโรงเรียน ห้องเรียน หรือที่บ้าน มีการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองอยู่เสมอ หก การส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โรงเรียนมีสื่อการอ่านและนวัตกรรมการอ่านที่มีคุณภาพ มีการนิเทศ กำกับติดตามประเมินผล และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนคัดกรองการอ่านนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีการจัดกิจกรรมภาษาไทยวันละคำ นำเสนอคำศัพท์ใหม่หน้าเสาธงเป็นประจำทุกวัน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เจ็ด การจัดการศึกษาปฐมวัย เด็กได้รับการจัดประสบการณ์โดยใช้กระบวนการ Active Learning และได้รับการจัดประสบการณ์โดยบูรณาการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เด็กได้รับการส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านอย่างครบถ้วนเหมาะสมกับช่วงวัย แปด นโยบายที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาทักษะดิจิทัลสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา โอ บี อี ซี Learning ดี ซี หนึ่ง ถึง ดี ซี สาม มีการนำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนน่าอยู่ ครูสอนดี นักเรียนมีความสุข ภายใต้องค์กรคุณภาพ Smart บี อาร์ วัน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ